สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมขออนุญาตท่านผู้ชมใช้ภาพมุมสูงนะครับเพื่อการอธิบายสำหรับที่ดินแปลงนี้สักนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีเนื้อที่ด้วยกัน8 ไร่เศษ แต่พอดีว่ามีในเหมืองน้ำสาธารณะนะครับรวมไปถึงทางสาธารณะที่มาตัดผ่านนะครับทำให้ที่ดินแปลงนี้แยกจากกันเป็น2ฝั่งนะครับแต่ทางเจ้าของเนี่ยกำลังทำการรังวัดนะครับซึ่งเหลือเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะฮะ แต่จากที่ผมคำนวณแล้วนะครับก็จะเหลือที่ดินโดยประมาณ6ไร่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลน้ำทรงนะฮะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีในส่วนของทางสาธารณะนะครับแล้วก็มีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินดีน้ำดีนะครับแล้วก็มีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ พื้นที่โซนนี้นะครับสามารถทำการเกษตรได้อย่างทางด้านหลังนะครับเขาก็ทำสวนมะพร้าวที่ดินนะครับต้องบอกว่าอยู่ในชุมชนทางด้านหลังนะครับรวมไปถึงวัดแล้วก็ ร้านค้านะครับแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะฮะซึ่งในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่าน
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่เข้าใจสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะโทรมาสอบถามนะครับเพื่อพูดคุยในส่วนของรายละเอียดได้ในตลอดเลยนะครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง เอาละครับในส่วนของตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมยืนอยู่บนทางสาธารณะนะครับซึ่งเราจะแยกมาจาก ถนนคอนกรีตนะครับประมาณ400 เมตรก็ในส่วนของประปานะครับถ้าใครจะต่อเข้ามาใช้ประโยชน์เนี่ยก็โดยประมาณ400 เมตรทางนะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยนะฮะเป็น หินคลุกนะครับแล้วก็มีสภาพดีนะฮะรถเก๋งรถกระบะสามารถเข้าได้นะครับในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยมาถึงแล้วนะฮะนี่เป็นทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่าในแต่ละแปลงนะครับติดทั้งทางสาธารณะติดทั้งเหมืองสาธารณะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่ตัดผ่านบริเวณของแปลงที่ดินนะครับเราสามารถที่จะตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับตามชาวบ้านอย่างที่เขาทำกันเนี่ยก็ตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับที่ดึงน้ำเข้าไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดิน ในสภาพแปลงที่ดินในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นนาที่เพิ่งทำการเก็บเกี่ยวไปนะครับก็อีกไม่นานก็จะทำการไถเตรียมนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรนะฮะ ผมมองว่าเป็นที่ดินอยู่ในชุมชนนะครับแต่ก็คือว่าแยกออกมาเนี่ยประมาณ400 เมตรนะครับแต่ทางในส่วนของทางด้านท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีสวนเกษตรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสนามฟุตบอลนะครับถือว่าเป็นสนามที่สวยเลยล่ะนะฮะแล้วผมก็ชอบด้วยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับ ไม่ไกลเมืองนะออกมาจากตัวเมืองนะครับโดยประมาณ12 กิโลนะครับออกมาจากตัวจังหวัดอุทัยนะฮะ เลี้ยวลงมาจากถนนลาดยางเส้นอุทัยธานีโกกพระ3220นะครับเข้ามาในโดยประมาณ2 โลครึ่ง ถ้าจากแปลงที่ดินนะครับไปตัวอำเภอพยุหคีรีก็อีก23 กิโลหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็โดยประมาณ30 กิโลเมตรซึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ต้องบอกว่ามีความเจริญเป็นอย่างมากในณปัจจุบันนี้นะครับรวมไปถึงห้างเซ็นทรัลนะครับที่ทำการเปิดบริการแล้วนะฮะในส่วนของตอนนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับในส่วนของ บรรยากาศแปลงที่ดินนะครับก็จะเห็นในส่วนของวัดนะฮะแล้วก็ มองเห็นเพื่อนบ้านนะครับในแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมก็กำลังนะครับต้องใช้คำว่ากำลังที่จะไถเตรียมนะครับซึ่งได้ทำการพูดคุยกับทางเจ้าของนะครับเขาก็จะทำการรังวัดนะครับในเร็ววันนี้นะฮะใน อีกประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นี้นะครับก็จะทำให้รู้แล้วว่าจะมีเนื้อที่เหลือเท่าไหร่นะครับหลังจากที่หักในส่วนของเหมืองน้ำและทางสาธารณะเหลือเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะฮะ ถ้าจากในภาพมุมสูงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่ดินบริเวณนี้นะครับอุดมสมบูรณ์นะฮะรวมไปถึง ต้นมะพร้าวนะครับแล้วเขาก็มาทำสวนมะกรูดสวนมะนาวสวนส้มโอนะครับหรือว่าใครที่อยากจะทำสวนผลไม้นะครับที่ต้องการในสภาพของดินที่ดีนะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยอุดมสมบูรณ์ลักษณะของดินครับก็จะออกเป็นดินร่วนปนดินเหนียว แต่ถ้าใครซื้อแล้วนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับพื้นที่โซนนี้ถือว่าได้ค่าเช่าที่ดีนะครับแล้วก็สามารถทำนาได้ในตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะก็ได้นะครับหรือว่าจะตอกบ่อบาดาลก็ดีนะฮะซึ่งเป็นบาดาลที่มีคุณภาพครับท่านผู้ชม เหมาะปล่อยให้เช่านะครับหรือว่าจะทำเกษตรก็ได้นะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยนะครับสามารถนัดเข้าดูที่ดินได้ในทุกวันนะครับในส่วนของเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง หรือว่าซื้อไปแล้วนะครับต้องการขุดสระถมดินนะครับเราก็มีบริการหลังการขายนะฮะแล้วก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับมาทำความรู้จักกันไว้นะครับมีโอกาสก็แวะเวียนมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองรองนะฮะเหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ